Reporting no signs of foul play.
พี่จะลบเกมทิ้ง กันเหรอ ดูก่อนดูก่อน
Authorities are hopeful that the expanded search
เกมมันไม่สนุกครับ เกมมันชอบยั่วเราให้แบบเฮ้ยอันนี้อันนี้น่าเล่นนะเรามาเล่นกันเถอะแล้วมันก็ไม่ยอมไม่เล่น
Family and friends are urging anyone with information regarding her disappearance to please come forward. The brutal attack on
เอ้าจูลี่ไม่มีใครเล่นเหรอ ไม่ได้มอง จริงผมต้องเล่นจูลี่แล้วเนี่ย quest เราวันนี้แล้วเมื่อไหร่ไม่จะตันเนี่ยถ้าเล่นแต่ตัวอื่น บอกว่ามี quest อะไรตอนต้นไลฟ์นี่ไม่เคยทำได้เลย
Oh my god. Oh. A shortcut?
น่าจะเบื่อ น่าจะเซ็ง โอ้หยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
Is this
มายัง
human? Don't even think about it, Anna. Just stay calm.
ต้องไปเอา lockpick นะ โอ้ยตรงนี้เลยตรงนี้เลย อย่าเพิ่งมานะครับ หย่อยคุง แล้วปู่ตื่นแล้ว
Okay, Anna.
ด้วย
Stay calm. You can use this.
ปู่ตื่นแล้วด้วย
Locks, maybe?
กดตรงนี้เลย ถ้าหย่อยเวลหนึ่งแล้ว smurf ยังไง perk เขาก็ฟาดเราทีเดียวไม่ตายครับ มันอยู่ที่ perk ด้วย perk กับ skill คือหย่อยเวลน้อยๆอ่ะ ยังไงเขาตีการชาร์จเลื่อยหนึ่งทีอ่ะเลื่อยดับล้านเปอร์เซ็นต์ครับยังไงก็ดับ หย่อยต้อง up เวลหน่อยไม่งั้นมัน เลื่อยดับตลอดแป๊บ เดียวเลื่อยดับแป๊บ
Can I get through there?
เดียวเลื่อยดับมันไม่เก่งเลย
This looks like some kind of lockpick.
อุ้ย
Oh, thank God.
จะเจอคนที่ถูกใจแม่งลำมาเลยมันลำมาเลย มันลำมาเลยกูออกมากูออกมาล่อกูออกมาล่อ กูออกมาล่อกูกลับไปใหม่กูกลับไปใหม่ กูกลับไปใหม่ กูออกมาล่อกูออกมาล่อกูออกมาล่อ กูกลับไปใหม่กูกลับไปใหม่ <laughs> เอ้ยกูกูออกไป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  กูกูกลับไปใหม่กูกลับไปใหม่ กูกลับไปกูกูออกมาล่อกูออกมาล่อเฉยๆแล้วกูกลับไปใหม่กูกลับไปใหม่ไง กูออกมาล่อแล้วกูก็กลับไปใหม่ สักพักบัก <laughs> เอากูกลับกูกลับไปใหม่กูกลับไปใหม่ แล้วกูออกมาล่อกูออกมาล่อ จุก Johnny ง่ายอะไรเอากลับไปใหม่กลับไปใหม่ <laughs> โอ้ยเลือดหายเลือดหายตรงนี้มียา
There's gotta be something I can use around here.
เก็บไว้ก่อน กูออกมาล่อใหม่ไงกูออกมาล่อใหม่ กูออกมา <laughs> กูอยู่ทางนี้ กูอยู่กูอยู่ที่เดิม กูอยู่ที่เดิม กูอยู่ที่เดิมเลย แล้วกูออกไปล่อกูออกไปล่อ โอ้ยกูกูกลับไปใหม่กูกลับไปใหม่แล้วกูกูกูฮีนเลยกูฮีนกูฮีนต่อหน้าต่อตา <laughs> แล้วกูยืนนิ่งไง กูไม่ไหวติงไง กูไม่ไหวติงไง กูยืนอยู่ที่เดิม กูยืนแบบชิคๆแล้วกูกลับไปกูกลับไปใหม่ แล้วกูออกมาล่อกูออกมาล่อ แล้วกูกูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูกลับไปใหม่กูกลับไปใหม่ แล้วกูออกไปล่ออีก แล้วกูกูกลับไปใหม่เฮ้ยเริ่มเยอะละมึงเริ่มเยอะละกูไปดีกว่ากูไปดีกว่ามึงเยอะเกินมึงเยอะเกิน มึงทีเอาเอาทีหนึ่งคุ้มเลยเหรอ <laughs> มึงเยอะเกินไปละมึงเยอะเกินไปละกูจะตายละ
Wait, what's that?
กูฮีนก่อนกูฮีนก่อน แล้วกูออกเลยกูออกห้องเลยโอ๊ยไม่ไม่ได้เดี๋ยวเอานี่กระดูกก่อน <laughs> โอ้โหกูโดนแท็กอีกแล้ว <laughs> ยาหมดแบบเฮ้ยใช้ไปนิดเดียวเองโถ เดี๋ยวยามันก็เกิดใหม่มั้ง <coughs> โอเค ตอนนี้จุกง่ายปะวิธีจุก Johnny ง่ายจะตาย
I should see what that is.
รีเลือดรี stamina มาก่อนรี stamina มาก่อนปู่อยู่ไหน ปู่อยู่ไหนปู่อยู่ ข้างบนหรือเปล่า
What's that over there?
อ๋อปู่อยู่นู่น แล้วกูปักกูปักอกแบบตึงตึงกูปักอกแบบตึงตึง กูปักอกแบบตึงตึง กูออกมาล่อไงแล้วเดี๋ยวกูกลับไปใหม่แล้วเดี๋ยวกูกลับไปใหม่แป๊บหนึ่ง กูต้องหามีดกระดูกก่อนนะ ไม่กระดูกไม่กระดูก นั่นคือใครนั่นคือคอนนี่ใช่ไหม เฮ้ยมีกระดูกอยู่ไหนวะข้างบนผมจำไม่ค่อยได้เนี่ยส่วนใหญ่จุกแต่ข้างล่าง กระดูกอยู่ไหนหมดวะ อุ๊ย กล่องฟิลเปิดก่อนเลย ไหนๆก็มาละ เฮ้ยตรงนี้มีพี่กระดูกตรงไหนอะผมจำไม่ได้ว่ะ ไม่กระดูกอยู่ไหนอะมันควรอยู่แถวๆนี้ดิ มันต้องมีดิผมจำได้ว่ามันมีเว้ย แล้วแม่งหายไปไหน ตัวหนึ่ง น่ารักน่ารัก
Go now, boy. Grandpa ain't gonna be too pleased if you let them escape.
นี่ผมต้องลงไปใต้ดินใหม่เหรอเนี่ย อ้าววาวเปิดอะดิวาวุ่นอีกแล้ว ทีนี้ก็วาวุ่นอีกแล้วฆาตกร ฆาตกรวาวุ่นเลยวาวเปิด เดี๋ยวละ เดี๋ยวปู่มันร้องครับโอ้โห ปู่มันยังเห็นตามดีเกิน มันนึกว่าตาเหี่ยว นี่กระดูกอยู่ไหนอะ ไอ้ยังไม่กระดูกอยู่ไหนหมดวะทำไมผมหาไม่เจอสักสักอันเลย ไปทางนี้ก็ได้ แต่ไม่น่าหมดด้วยตอนนี้
Please let this stuff be safe.
เฮ้ยตรงนี้มีมีกระดูกชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
<sighs> It's not great, but something.
โอเคมีพริกชัยไหมไม่มีโอเคไม่ต้องห่วงกับดัก ไม่ต้องห่วงกับดักแล้วผมวิ่งเลย ผมวิ่งไม่สนโลก ผมมี skill ด้วย ยังไงก็ไม่ตาย ยังไงก็ไม่ตายหรอก หัวมันวิ่งมาแล้ว เฮ้ยปั๊บปุ๊บปั๊บฮึบปั๊บฮึบฮึบปั๊บฮึบปั๊บเอางงงงฮึบปั๊บโอ้มันตีอ๋อปุ๊บปั๊บมันตีโดนทุกดอกตีโดนกูไปแล้ว กูปุ๊บปั๊บอะไรแม่งโดนตลอดเลยวะ Johnny มันตีแม่นนะเมื่อกี้
Comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this
อุ้ยเดี๋ยวเวลหกสี่ นิดเดียว รับทุกดอก <laughs> แล้วบอกสบายสบาย สองพันสองอ่ะโหแต้มโคตรเยอะ เก่งเกินปุยมุ้ย